องค์การบริหารส่วนจังหวัดรู้สึกยินดีนะครับให้ดำเนินงาน
ลุกขึ้นหน้าตามคุณครูมาค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์มิได้เข้า
มหาชนนั้นจากการ
มีการฟันดาบชกมวยหรือ การเดินแบบผ้าไทยมหา
ที่ว่าการอำเภอน้ำปาดส่งเข้าประกวด
ปวดค่ะ น้องพลอยใสส่วนสัตว์สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบแปด
เคยศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนอุตรดิตถ์
หน้ามาเลยค่ะ
พรออฟด้วง ที่ว่าการอำเภอทองแสนขันส่งเข้าประกวดอายุ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ปี วิชยาดามนทาทอง ที่ว่าการอำเภอลับแลส่งเข้าประกวด มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
สวัสดีค่ะ หมายเลขสาม นางสาว
เอ็ด ปี
เซนติเมตร
หมายเลขสอง นายอัธนพพยะ ที่ว่าการอำเภอน้ำปาดส่งเข้าประกวด อายุ สิบเก้า ปี
สามสิบเอ็ด สามสิบเก้า น้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
หมายเลขสาม
สามสิบ สามสิบเจ็ด น้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร กวางเจ้าสัดส่วน
ณ นาดารีสอร์ทส่งเข้า
อำเภอตรอนส่งเข้าประกวดค่ะ
น้องอะตอมสัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบห้า